ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาพระภิกษุสมณีทั้งหลายสำหรับวันนี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็ขอปรารภก,กับท่านเรื่องนรกที่เรียกกันว่ายมโลกยะนรกต่อไป สำหรับยมโรกยันรกขุมที่สองเรียกว่าชิมพลีนรกชิมพลีนรกที่หรือว่าที่เราเรียกกันว่านรกต้นนิ้วนี่เราทราบกันดีว่านรกขุมนี้เป็นนรกที่สำหรับลงโทษท่านที่ชอบทำกามเมสมิช้าจารย์ก่อนที่จะพูดถึงนรกก็ขออธิบายคำว่ากามเมสุมิชาจานเสียก่อน โดยมากเรามักจะมีความเข้าใจกันว่าการละเมิดสามีเขาหรือว่าพัญญาเขามีโทษตามนี้สำหรับเรื่องของผู้ชายนี่เป็นการแย่งสามีนี่ถูกต้องรู้ว่าชายคนนี้เขามีพัญญาอยู่แล้วเราก็ตั้งใจไปยื้อแย่งความรักทำลายจิตใจพัญญาผู้เป็นที่รัก เมืว่าเป็นธรรมเนาเป็นนั้นว่าต้องโทษต้องตกนรกขุมนี้ที่เรียกว่าชิมพีนรกและจงอย่าลืมว่าบรรดาท่านนั้นหลายที่ตกนรกขุมนี้ต้องผ่านนรกขุมใหญ่มาก่อนแล้วก็ผ่านบริวารมาก่อนนี่มาพูดกันถึงผู้หญิงสำหรับชายที่ละเมิดผู้หญิงไปร่วมประเวณีกับผู้หญิงที่เรียกกันว่าการเมสมีชาจา์ นี่ไม่ไม่ช่หมายความว่าเราจะเพาะไประมิดแต่เฉพาะสตรีที่ท่านมีสาม,มีแล้วเท่านั้นตามพระบ,บาลีทดนกล่าวว่าสตรียี่สิบประเภทเมื่อเราจะจำแนกประเภทมันก็ยุ่งจำยากเอาก็ได้เพียงว่าสตรีใดที่มีสาม,มีแล้วและกำลังอยู่กับสาม,มีก็ดีหรือว่าสตรีใดที่ไม่ได้มีสาม,มี แรืว่ามีสามีแล้วจะเลิกล้างกันไปแต่ว่ายังอยู่ในปกครองของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ปกครองโดยตรงอย่างนี้ถ้าว่าาเกิดความรักกันขึ้นกับชายคนใดคนหนึ่งและว่าผู้ปกครองเขายังไม่ได้ยินยอมยกให้ถ้าไปร่วมบรเวณีกันเข้าต้องมีโทษตกนรกขุมนี้ ดังนั้นขอท่านั้หลายยังโปรดมีความเข้าใจว่าสําหรับสตรีนี่หนักมากเราเลี่ยงไม่่อจะไหวเพราะแต่และคน,นมักจะมีความมีผู้ปกครองอยู่เช่นมีมีดามันดาปกครองมีพี่มีน้องปกครองมีญาติปกครองนั่นก็เรียกว่ามีบุคคลที่เขารับปกครองแทนญาติแทน,าด,แทนดามันดา สมุปปดามันดาไม่มีญาติพี่น้องไม่มีแต่ว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับปกครองเราก็ต้องรับอนุมัติจากการจากผู้ปกครองก่อนหนักมากนะน,น้าถามจะถามว่าโทษมีกับใครเขาต้องตอบว่าโทษมีด้วยกันนะสองคนไม่ใช่ว่าหญิงใดที่ไปแย่งสามีเขารู้ว่าชายคนนั้นมีพัญญาอยู่แล้ว นั่นก็ไปร่วมรักยื้อย่างสามีของเขาจะมีโทษเฉพาะหญิงผู้เดียวไม่ใช่ผู้ชายก็มีด้วยชายใดที่ชอบเป็นเจ้าชู้และไปยุ่งกับลูกเขาก็ดีพัญญาเขาคนดีคนในปกครองเขาก็ดีก็ไม่ใช่มีโทษแต่ผู้ชายก็ผู้หญิงด้วยไปด้วยกันเพร่อร่วมกันนี่ขอได้โตรวหาความเข้าใจตามนี้ไปด้วยแล้วพูดกันตามพระวินัย ที่พูดมาตามนี้ถ้าบาังเอิญเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งบรรดาท่านหลายที่ศึกษาได้อ่มนโนมยิทธิเวนแล้วท่องเที่ยวไปจะลองไปชมดูก็ได้ถ้าเราสงสัยแล้วก็ถามบคุคคลผู้ควบคุมก็ได้คขอ,อาจจะอาจารย์ที่บายฟังเมื่อแต่ละคนละคนที่มีโทษอย่างนี้นั้นในสมัยมนุษย์ทำอะไรไว้ อย่างนี้เขาจะอธิบายให้เข้าใจแต่ก็ระวังนะบางทีนายนิิผู้ควบคุมนรกนายนิยบานนิยบาลเนี่ยอิตาเนียแม้เรียกกันยากลิ้นน่แข็งแก่ไม่ค่อยจะพูดกับเราเหมือนกันถ้าทางที่ดีอย่าไปแล้วก็ผ่านสำนักพยายมก่อนขออนุญาตท่านท่านจะให้ไปที่ใดเราก็ไปตรงนั้น ใช้ใครครวบคุมเราไปแล้วก็ไปกับท่านผุนั้นผู้นั้นจะชี้แจงให้เราทราบถึงว่าอดีตกรรมของสัตว์ว่าเขาละเมิดแบบไหนก็แทักสงสัยเหมือนกันว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้มันจะหนักหนักอยู่สักหน่อยแต่ว่าท่านจะถามว่าถ้าบังเอิญสตรีใดที่รับจ้างบรรเทาความรู้สึกในดนการมาการมา,มารม สาตรีผู้นั้นเขาจะเป็นผู้ต้องมีโทษในกาเมสุมิชาจารย์ไหมก็ต้องตอบว่าถ้าเขาตั้งเป็นร้านค้าแบบนั้นเขาไม่มีแต่สําหรับท่านชายนีนสงสัยเหมือนกันถ้าทางที่ดีแล้วก็พวกที่ได้มโนมยิธิไปถามนายนิยาบาลก็แล้วกันนะจะได้หมดสงสัยผมไม่พูดกับพระกับเนร ถ้าจะดีบายไปมันก็จะเฟอ้อจัดดีไม่ดีถ้าอยหาว่ามาแกล้งเอาโทษมาแกล้งกล่าวให้มันหนักและท่านังหลายจะได้เข็ดหลบับหรือว,ว่าเชื่อถือผมไม่ต้องการอย่างนั้น <c oughs> ต้องการอย่างเดียวให้ท่านังหลายศึกษาคําสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีแล้วก็ไปวิสูจน์ได้ตนเองผมต้องการแบบนั้น แล้วความรู้อย่างนี้ผมเองจะพูดให้ละเอียดก็ไม่ได้เพราะจะพูดยังไงมันก็ไม่ละเอียดนรกทุกขุมใครจะไปนั่งดูคนทุกคนที่เขาเสวยทุกขเวทนาเพราะนั้นว่าถ้าท่านไปได้ไปคลาละขุมแล้วดูให้ละเอียดจําให้ดีแล้วามาเป็นเครื่องสอนตัวว่าการทําแบบนี้มันเป็นทุกเป็นโทษอย่าทําเลย <c oughs> แล้วประโยชน์ทางการเย้าชู้ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ไม่มีอะไรเป็นคุณมันมีแต่โทษอย่าพูดกันไปเลยนะจะขัดคอ,อกันสำหรับคนนี้เจ้าชูไปดูกันเองก็แล้วกันนี่มากล่าวกันถึงสิมพีนรกแานกล่าวว่ายมมันโลกิยะนรกขุมที่สองมีชื่อว่าชิมพีนรกในนรกขุมนี้ปรากฏเต็มบริป่าต้นยิว้วต้นยิ้วก็เป็นต้นยิ้วนรก แต่และต้นมีหนามเหล็กคมเป็นกรดยาวประมาณสิบหกองคุลีสิบหกองคุลีนี่เป็นองคุลีขันนรกไม่ใช่องคุลีของเราแต่ความจริงหนานิดเดียวแล้วก็แย่แล้วนั่นก็ในหนามนั่นก็เป็นหนามเหล็กลุกเป็นเปลวไฟอยู่ตลอดเวลาเป็นนิดไม่มีวันที่จะดับร้อนแดงโชนแล้วก็บางแล้วมันมีสภาพเหมือนสเปริง สัตว์นรกตายขึ้นไปเลือดโชคร้อนบางทีมันลัดผึ้งแทงทะลุหลังเลือดแดงฉานดูแล้วน้าหวาดเสิยวเอาย่องไปดูก็แล้วกันท่านกล่าวว่าเมื่อ,อ,อในคุมนรกคุมนี้ที่เต็มไปด้วยสัตว์ทั้งน,นรกทั้งชายแล้วก็หญิงก้มหน้าก้มตาสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส นี่ผมอ่านบาลีแล้วก็สำนวนมันขัดขัดแล้วก็โปรดทราบไปด้วยว่าไม่อยากจะทิ้งพระบาลีพ้าผมไม่อยากจะใช้คำว่าผมรู้เองในบางเวลาสัตว์นรกหญิงไปคอยอยู่บนต้นยิวแล้วขึ้นไปคอยอยู่ก่อนนี่ก็สัตว์นรกชายอยู่ใต้ตนเงนหน้ากันไปเห็นสาวที่รักถูกน้ำงิ้วแหลมคม ท่มแทงเลือดไหลโสมหนังถลอกปอกเปืกก่อเพราะกระแสฟไฟก็มีความกลัวไม่กล้าจะตามขึ้นไปตอนนี้รักไม่ไหวชักรักไม่ไหวซะแล้วเธอมีทุกขเวทนาอย่างหนักนายนิรยาบาลทั้งหลายก็เงือ้อเงือ้อเงือ้ออาวุธมีหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างเหลาบ้างคููแต่ข้อบังคับให้ขึ้นไป ท่านบอกว่าด้วยำนาาของความกลัวแต่ผมอยากจะบอกว่าด้วยหน้าของกรรมชั่วที่เป็นคนเจ้าชู้ชอบทำกาเมสุเมชาจา์ไม่เคารพในความรักของผู้ปกครองและบิดามารดาของเขาเขาพวกนั้นก็จำจะต้องปีนป่ายขึ้นไปบนต้นนิ้วตั้งก้มหน้ากมา้มตาฝ่าฟันน้านิ้วขึ้นไปฝา่านะ้ำไม่จยฟัน เ้ีงามนาเงี้ยมันก็ทบนิดเดียวแผลเบะอวะ่าแดงฉานไปในเลือดแล้วไอ้นามเงี้ก็เป็น,น้นามเหล็กเป็นไฟแดงโชนมันก็ไหม้กายทั้งตัวฟังแล้วก็ตามคิดตามนึกไปด้วยเมื่อขึ้นไปแล้วด้วยอำนาจความความกลัวทำไมอย่างนั้นเลือดสาดเต็มท่วมกายเมื่อคั้นขึ้นช้าเกินไปไม่ทันใจขานายในริบาล นายนิเียาบายก็เอาหอ,อกแทงเข้าที่ขาบ้างที่ตัวบ้างที่เท้าบ้างแล้วกดดันเอาขึ้นไปอาดัมหอ,อกตีที่ศีรษะบ้างบังคับปากก็ร้องเร่งบังคับว่าขึ้นไปเร็วๆไปหาคู่รักของเจ้าขึ้นไปเร็วๆเ,เร็วเท่าไหร่น้านิ้วก็บาดแรงเท่านั้นดีไม่ดีก็แทงทะลุหลังเป็นน้าสปริง เป็นนั้นว่าเขาก็ต้องกลมหน้ากลมตาตายขึ้นไปตายลงมาอีท่านั้นนั่นแหละเป็นนั้นว่าคนรักขึ้นไปคอยก็ต้องไปหาคนรักเหมือนกับสมัยที่เป็นมนุษย์นัดจะไปไป,ไปพบที่ไหนละ่ะฝ่ายหญิงนัดให้ชายไปพบแลืฝ่ายชายนัดใหญิงไปพบไปพบกันตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นสภาพเดิมเป็นอย่างนี้ฉันใด ในเมืองในะรกคือต้นยิวเมื่อหญิงไปอยู่ที่ไหนชายก็ต้องตายไปที่นั่นชายไปอยู่ที่ไหนหญิงก็ต้องตายเข้ามาหาที่นั่นการขยับร่างกายไม่มีใครอยากจะขยับเพราะมันทั้งแหลมทั้งคมงทัง้งหนามยิวท่านก็กลับไปบอกว่าก็ยิ่งเมื่อขยับกายมากเท่าไรเร็วเท่าไรก็บาดตัวแทงทะลุมากเท่านั้นม่หนำซ้ำยังร้อน,ร,อนรุ่งสุกไม่ได้เปลวไฟเหลือที่จะทน เหลือทนหรือไม่เหลือทนก็จำจะต้องทนคำว่าตายไม่มีเพราะว่าน้ํานั้นลุกเป็นเป็นเปลวไฟครั้นสุดที่อดทนหนักเข้าปีนป่ายขึ้นไปไม่ไหวก็บ่ายทิศลงมาไม้จะลงไม่ไหวแล้วทั้งร้อนทั้งเจ็บไปหาคู่รักไม่ไหวเพราะคู่รักอยู่สูงเกินไป <c oughs> มันทรมานกายทรมานใจในนิรยบาน เห็นดังนั้นก็เอาหอกแทงซ้ํากันนําเข้าไปเลื่อยกระสานก็ร้องขู่บังคับว่ามึงจงเร่งขึ้นไปไปหาชู้ของมึงไปหาคนรักของมึงบนต้นยิ้โน้นจะกลับลงมาไม่ได้เขาอดทนทนไม่ไหวก็ต้องไปอ้าปากร้องขอความมีงวนแต่ว่าอย่าหวังเลยอย่าหวังว่าน,นายนรกเจ้าหน้าที่หรือว่า ผู้คุมด้านนายนรกผู้นี้แก้แมีความสางสารเพราะกฎของกรรมคำว่าสงสารไม่มีในเมืองนรกนี่ท่านทั้งหลายที่บอกว่าต้นยิ้วพังหมดแล้วนะฟังให้ดีนะไม่พังเคยทราบมาบอกว่าเห็นต้นยิ้วทุกต้นเต็มไปด้วยคนแต่ละคู่ถ้าชายใดที่มีความเจ้าชู้คบโูชู้สูดสาวก็หญิงมากก็มีชายหนึ่งหญิงเยอะ แต่หญิงใดถ้าบังเอิญคบสู้สู่ชายคนเดียวร่วมรักกับชายหลายลายด้วยกันซึ่งไม่รับอนุญ,ญาตเจวิดามารดาหรือผู้ปกครองก่อนก็หญิงหนึ่งชายหลายไปนมารู้กันโดยปริมาณเออหนักใจเหลือเกินนะ เป็นอันว่าก็จําเป็นจะเจ็บจะปวดจะน้าจะแทงไฟจะไหม้ก็ต้องขึ้นไปจะทนอยู่ไม่ได้ขำลงัง <c> เ <oughs> มื่อวิงวอนเขอย่างอยู่อย่างนี้เมื่อน,นายนิติบาลฟังได้ฟังวาจาของเขาอย่างนั้นก็แทนที่จะมีความเมตตาปราณีกับโหงกําลังทิ่มแทงตีขนําซ้ําลงไปอีกเอาให้หนักเข้า บรรดาสัตว์ในโลกทั้งหลายเหล่านั้นก็จำใจต้องปีนป่ายขึ้นไปปลายตัวนิ้วนั้นไปหากันให้ได้ทั้งๆที่มีความเจ็บปวดแม้สํนวนท่านผมไม่อ่านให้ครบนะสํนวนท่านพันนมามาอกเลยเกิดเพราะว่าสํนวนอย่างนี้ฟังไปละแแม,มนก็คลายขาดหูจะกลายเป็นนักประพันธไปขั้นขึ้นไปถึงปลายตัวนิ้วก็เลเห็น สัตว์นโลกหญิงซึ่งเป็นคนรักกลับลงมาข้างล่างสิแล้วแม่นั่นทนไม่ไหวอยู่มันร้อนมันเจ็บก็ว้าวลงมาข้างล่างสิอีกเอาเพราะเจ้าหนุ่มขึ้นไปไม่เห็นมันไม่ทันนี่ในการลงข้างแก่มันก็นนกเร็วแบบสัจจันคำความจริง,ค,ค,รง,งความเร็วแบบนี้ไม่ถือว่าไม่อัศจ,จรรย์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกมันร้อนต้องรีบลง นายนิรยาบาลทั้งหลายก็เงื้ออาวุธสตราวุธบังคับให้สัตว์นรกหญิงปีนป่ายขึ้นไปหาชายเออคนดีเหมือนกันความจริงเนี่ยเรารักกันเนะ่ยเรารักกันนะี่เขารก,ก,ก,ก็ปฏิบตัติตามใจที่เรารักเพราะในสมัยที่มีชีวิตอยู่มันจะมืดมันจะคับมันจะฟันฝาน่าอันตรายยังไงก็ตามคนรักอยู่ที่ไหนนัดก,กันไว้ที่ไหนเราไปที่นั่นแต่ว่าตอนนี้ที่ เราไม่ได้นัดก,กันวันนายนิจิาบาลแกก็ช่วยแนะนำบอกโน้นคนรักอยู่ที่โน่นจ้าอย่าลงมาข้างล่างสามีของเธออยู่ข้างบนไปหาสามีของเธอที่นี่ไม่มีใครเขาจะเป็นสามีแทนเป็นอันปราพฤติดยอดชู้คู่เชยอยู่ข้างบนครั้นทำรีรอไม่กลายย้าจะขึ้นนายนิยาบานแกก็ทุบตีขันนำและแทงในหลาเหล็ก ขับไซ้ไล่ส่งให้ขึ้นไปทั้งๆท,ท,ที่เลือดสาดท,ท่วมตัวไฟก็ไหม้หนังก็ปอกตลอกปอกเปิดได้รับความเจ็บปวดสวัยทุกเวทนาอย่างสาหัสขั้นพอขึ้นไปถึงก็กลับเห็นสัตว์ในโลกชายลงมาอีกแล้วเพราะพระทูลก็หม่อมแก้วทนทนความร้อนความเจ็บไม่ไหวก็กไหลลงมาข้างล่างเอาเขาทั้งสองคนไม่มีโอกาสจะได้พบกัน เพว่าโมโอดเอโมกเจ็บเ e นี่ยมันไม่ได้พบกันเวลาที่รักกันในเมืองมนมุษย์ไม่กลัวอะไรในเวลาขึ้นไปแบบนี้เขายุเขาแนะนําเขาส่งเสริมไม่แหมก็มมพบกันไม่ได้ก็น่าแปลกใจได้แต่เฝ้าเวียนกันไปเวียนกันมาขึ้นชายขึ้นหญิงลงหญิงหญิงขึ้นชายลงลอกกับแบบนั้นไม่ต้องได้จกพบกัน ท่านบอกว่าต้องเสวยทุกเวทนาแบบนี้ตลอดการตลอดสมัยอย่าลืมนะมาหนึ่งน้ำคม 2. ร้อนไม่ได้เปลวไฟ 3. น้ำสปริงกระทุ้งร่างกายให้ทุข้างหลังได้ไอเลือดจะมาสมตลอดเวลา 4. ี่นายนิติาบาลก็ทิ่มแทงไปได้หอกตีไปได้หอกได้แหลนเหลา ท่านกล่าวว่าจึงกว่ายะสิ้นกรรมนี้ยังไม่จบแค่นี้นะนรกที่เต็มไมได้ความรักมันต้องรักกันมากสักหน่อยท่านกล่าวต่อไปว่าสัตว์นรกบางพวกขณะที่กําลังปีนป่ายขึ้นไปต้นยิวนั้นนอกจากจะถูกนนิรยบาลทิ่มแทงในหอกแหลนหลาวแล้วก็ยังมีแรงการนารกอันมีปากเป็นเหล็ก คอยจิกอวัยวะน้อยใหญ่อยู่ข้างบนต้นไม้นั่นอีกจิกแล้วก็กินเป็นอาหารแบบอร่อยแต่ความจริงเจ้านกประเภทนี้เป็นแบบนกประเภทลงโทษมันไม่อิ่มหรอกยังคิดว่ากินอิ่มเห็นเป็นอาหารอร่อยก็เจ็บก็เจ็บร้อนก็ร้อนจากน้ําจากไฟยังไม่พอโดนไอสัตว์พวกนี้ประเภทจิกเขาอีกดึงทึ่งเนื้อโอ้ก็ลองนึกดูกันแล้วกันนะว่ามันขนาดไหน ไม่รับทุกขนะ์ทุกข์ทรมานหนักจริงขึ้นขั้นลงมาข้างล่างก็ต้องถูกสุนัขน,กนกรกตัวใหญ่เออมาพากันมาเป็นฝงฝูงนี่หล่นลงมาไอเจ้าหมาก็วิ่งมากกินกันฝงทึง่งทึ่งเนื้อก,กินหัวกินหางก็ว่ากันไปตามเรื่องรุมแย่งกันกินกินแบบแย่งกันแบบหิวสัตว์นกรกที่ตก,กมาก็ถูกนานิดีดบานเอาทิมท่มแทงเขาอีกซ้ำไปดีหอก ต้องรับทุกเวทนาอย่างสาหัสแบบนี้จะนับเป็นปีเป็นเดือนไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นอนุ่าที่ต้องมาเกิดทั้งกล่าวทั้งโทษว่าการที่ต้องมาเกิดในชิมพรีนรกนี้ก็เพราะว่าเมื่อเขาเป็นมนุษย์ได้ประพฤติร่วงกาเมสุมิชาจารย์คือคบชู้สู่สาวผิดศีลผิดธรรมผิดประเพณี เป็นชายประพฤติชั่วเป็นคนเจ้าชู้ในพัญญาคนอื่นหมดสาวคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยคนในปกครองของบุคคนอื่นถ้าเป็นหญิงก็ประพฤติชั่วคบชู้ในสาม,มีของบุคคนอื่นหรือเป็นหญิงที่มีสาม,มีอยู่แต่ก็ยังมักมากในกาม,มาคมกามคคณไม่มีสติสมัมปชัญญะไม่ได้เคยนึกว่าสาม,มีของเรามีแล้วอย่าไปยุ่งกับสาม,มีคนอื่นอย่าไปยุ่งกับชายอื่น ไม่ประมาณตนไม่เกรงต่อบาปกรรมอันลามกจำชั่วประพฤติอสธรรมอสาธรรมนี่นก็นคือร่วมรักกับคนที่มายามีของตนคบชู้สู่ชายหรือว่าเป็นชายที่มีพัญญาอยู่แต่ว่าเป็นผู้หลงไหลตามใจตนเป็นคนไม่มีหิริไม่มีความอายไม่มีโอตปะไม่เกรงกลัวแต่ความชั่ว คือผิดสัญญากับพัญญาประพฤตินอกใจพัญญาไปสู่หาเป็นชู้กับหญิงอื่นดังนี้เป็นต้นเพรานั้นว่าหญิงยี่สิบยมพวกจะลืมเมื่อแต่การทำลายคันแล้วก็ต่างคนต่างมาเกิดเป็นสัตว์นรกและเสวยทุกขเวทนาในสิ้นทีนรกนี้จึงกว่าจะสิ้นกฎของกรรมท่านใช้คำว่าจึงกว่าจะสิ้นกฎของกรรม นี่เราก็มานั่งคุยกันนิดพระมาลีที่านกล่าวไว้ตอนนี้ก็มานั่งวิจัยกันก็มีบรรดาท่านผู้ทรงฌานหรือว่าได้พิญญาท่านเคยคุยสู่กันฟังว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในเมืองนรกนี้ถ้าลงไปอยู่ในนรกมันเป็นการพอดีกับตัวนิว แล้นนี่ไอ้ต้นยูนะ่มันพอดีถ้าสมมติว่าในสมัยปัจจุบันนี้นียคนที่ชอบในเรื่องการเมสุมิชาจานี่ผมว่ามากที่ใช้คำว่าผมนี่ขอพูดกับพระกับเนนเท่าที่สังเกตเนี่ยครับมีเดินและเกินคนที่ชอบนอกใจสามพันยาคนที่ชอบนอกใจสามี ดีไม่ดีคนที่สร้างความรักขึ้นมาเองแล้วก็ตกลงกันเองบ้างบางทีก็ถือว่ารมรักประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทหนึ่งหมายความต้องการจะร่วมรักสมัครใจกับใครก็ว่ากันไปตามบทตามเพลงแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดคิดว่าจะสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาอันนี้ไม่มี มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวนั่นก็นคือว่าต้องกลายต้องการจะคลายอารมณ์แห่งความใคร่ของตัวเท่านั้นเป็นอันว่าท่านทั้งหลายในสมัยปัจจุบันตอนพูดกันนึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักใจไม่น้อยจริงๆทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าทราบดีเพราะว่าวัดเนี่ยมันเป็นที่รวมของข่าว ข่าวประเภทนี้มันข่าวั่าจุดเสมอนี่ก็มีบุคคลบางคนเขามาพูดในทํานองที่บอกว่าไอ้เรื่องต้นยิ้วนี่ผมไม่หนักใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลานี้คนมากในโลกนี้คนนับเป็นพันล้านและก็นิยมการการสมสู่อยู่ร่วมกันในประเภทที่ถือว่าเป็นอิสระ ไกลาตายจากผู้ปกครองนึกตาไกลาตายจากคนอื่นน่กถือว่าตัวเองไอ้ตนเองนะ่ะเป็นตัวของตัวไม่มีใครสามารถจะมาบังคับก่ขี่ได้แจ่อุทิตตัวให้แก่ใครก็เป็นเรื่องของของส่วนตัวนี่ที่บรรดาท่านทั้งหลายเมื่อให้ฟังก็พูดอย่างนี้ก็รู้สึกหนักใจแต่ก็มีบางคนมาบอกว่าคนมากประเภทนี้ต้นยิ้วในเมืองน,นรกไม่พอจะบรรจุ เป็นอนว่าเขาอาจจะผ่านนรกขุมนี้ไปได้เรื่องนี้ไม่ต้องมิตกกังวลทราบกันดีแล้วว่าต้นนิ้วที่เกิดขึ้นในเมืองนรกไม่มีใครปลกูกมันเกิดขึ้นโดยอำนาจกฎของกรรมความชั่วของบุคคลผู้ทําความชั่วฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลใดสร้างความชั่วทําตัวไม่ดี เมื่อตกลงไปในในรกขุมนี้ต้นยิวก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นการพอดีกับบุคคลที่ถูกการลงโทษไม่ใช่ว่าเป็นนั่งรอปลูกอย่างมงมนุษย์นี่เป็นอันว่าเราก็เลิกวิตกกังวลกันได้แล้วที่ว่าเลิกวิตกกังวลเพราะอะไรก็เพราะว่ามีคนหลายคนวิตกกันมากเลยเกินว่านนรกไม่นรกจะไม่มีต้นยิวพออันนี้ไม่ต้องมีตก เพราะว่ากรรมจัดสันปันส่วนให้พอดิบพอดีกันไว้เสมอเนืการร่วมประเวณีในด้านความรักระหว่างหญิงชายความจริงมันไม่ได้เกิดอะไรเป็นความสุขขึ้นมาเลยถ้าเราจะใคร่คนจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าสยียเอียนมันเต็มไม่ได้ความโศโครกเต็มไม่ได้ความสุขกรรก ้าว่าท่านหลายจะถามว่าผมนะ่ะรู้เรื่องเลยผมก็ต้องตอบว่าเรื่องนี้ผมรู้ดีอการที่จะบวชกันได้นานๆแบบนี้มันก็ต้องรู้จักอะไรมาก่อนไม่ใช่ไม่รู้จักเลยถ้าไม่รู้จักเลยมันก็อดสงสัยไม่ได้แต่ความจริงเรื่องพนี้ผมไม่สงสยัยเพราะรู้จักมาแล้ว อดีตองสมเด็จพระบพธิธีแก้บอกว่าไม่ดีมันเป็นขอขโซโครกสกปรกผมก็เชื่อเพราะว่ารู้จักกันมาไปนั้นว่าอาศัยอำนาจการม,มาคุณถ้าเรามีความสนใจในการม,มารมณนิตเดียวโทษที่ต้องเสวยทุกขเวทนามันหนักกว่าความสุขที่จะพึงได้ความน่ายคลายความคร่ไปเดียวเดียวมันเป็นของไม่ควรถ้าเราสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเส็จแล้ว อธิบายให้กันฟังที่เพียงโดยย่อพอที่รับฟังกันได้ถ้ามีการสงสัยแล้วก็ขอท่านอย่างไรที่ได้มนโนวิมยิทธิแล้วพากันไปพิโสดูชิมเพนรกพระิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้จะมีผลหนักเบาเป็นประการใดสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคล สมบูรณ์พลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาท่านนกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี